สวัสดีครับ พบกับร้าน Music Support นะครับ วันนี้จะมา แนะนำการใช้งานเอฟเฟกของ มิกเซอร์นะครับ เป็น mix อนาล็อกตัวหนึ่งซึ่ง มีลูกค้าที่ซื้อไป ตัวนี้ขายไปหลายตัวแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น mix อนาล็อกรุ่นใหญ่ที่ให้ภาคเอฟเฟกมาเป็นดิจิตอล นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ยังไม่อยากจะเปลี่ยน จากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลนะครับเพราะตัวนี้ก็เหมาะมากแล้วก็เป็นตัวใหญ่เป็น mix 16 Channel ตัวนี้ครับ เป็นของแบรนด์ Peavey นะครับ ชื่อรุ่นคือ FX2 นะครับ16 Channel แล้วก็ให้XLR Jack XLR มาถึง 12 Channel เลยนะครับ แล้วก็เป็นสเตอริโออีก 4 Channel นะครับ ที่มีปัญหากันเอาไปใช้งานกัน แล้วก็ request มาให้เราแนะนำการใช้งานภาคเอฟเฟกก็คือตรงนี้ เอฟเฟกของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น ดิจิตอลนะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้ <laughs> ใช้งานไม่ได้ โอเค เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ฮะ หลังจากที่เราเปิดแล้วนะฮะ ตอนนี้ ผมใช้ไมค์อยู่ที่ channel ที่ fader ตัวที่ 9 ตัวนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ตัวที่มันจะปล่อยสัญญาณไปหาเอฟเฟกเนี่ยเอฟเฟกเนี่ยนะครับเอฟเฟก1เอฟเฟก2นะครับ มาที่จอนี้ครับ อันนี้คือเอฟเฟก1และอันนี้คือเอฟเฟก2นะครับ แล้วก็ปล่อยไปก่อน test มาตอนนี้ผมมาแล้วนะครับ มากน้อยก็เปิดเร่งตรงนี้ได้ อันนี้ตัวคุมสัญญาณนะ มีตรงนี้ชุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่ควบคุมตัวปล่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เร่งมากเร่งน้อยที่นี่ได้ นะครับ เร่งมากเร่งน้อยสัมพันธ์กันตรงนี้ balance ให้ดีนะครับทีนี้กลับมาดูที่ เราจะสมมุติว่าเริ่มต้นที่ ไม่มีอะไรเลย ผมจะไปที่ 0อันนี้คือเปล่าๆทั้งสองตัว อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์แห้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เราอยาก <coughs> สองอันนี้แนะนำเป็นอย่างนี้นะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นพวก processor แล้วก็เอฟเฟกต์ไปใส่ไว้ที่2นะครับผมจะใส่ที่ Channel 2 ก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกไปในนี้มีมาให้เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นสำเร็จรูปที่เป็น preset มาจากโรงงานชื่อบอกเลยฮะ acoustic guitar นะครับ อะไรพวกนี้นะ เราจะข้ามไปที่เอฟเฟกเลยแล้วกัน นะครับ ข้ามไปที่เอฟเฟกเลยเราก็มาเลือก อ่ะ มันจะจบที่ 49 ที่เขา preset มา เรามาเริ่มที่ 50 นะครับ เวลาจะเลือกมันก็กดทีหนึ่งกดปุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับ เลือกไปฮะ แล้วก็มาเลือก edit นะครับ มาเลือกกด edit แล้วมาเลือก type ฮะ type เราจะเลือกเป็นอะไร สมมุติว่าผมจะเลือกเป็น reverb ก็แล้วกัน reverb เป็นอันนี้นะครับ กดตรงนี้ทีนึงนะครับ ทีนี้เข้ามาก็จะมีให้เลือกเป็นอะไร เป็น room เป็นคลับนะครับ เอา room มาแล้วกัน ผมเลือก room นะครับ เลือก room edit อีกทีหนึ่ง อันนี้ตรงนี้ก็มีค่ามาเลือกเอา เราจะให้มันมากน้อยอะไรยังไง เปอร์เซ็นต์ เลือกที่นี่ได้ ขยับ อยากจะเข้าไปปรับกดทีนึง นะครับ เข้ามาปรับ อันนี้เข้ามาปรับตั้งค่าเอานะครับ แล้ว back กลับไป อยากจะ save อันนี้ save เลยครับ save แล้วสามารถตั้งชื่อได้ เราอยากจะตั้งชื่อว่าอะไร นะครับ ตั้งชื่อเลยครับ ก็เลือกเลยครับ นะครับ เลือกชื่อเลยนะครับ ผมจะไม่ save นะจะไม่ตั้งไว้นะครับ แค่นี้ฮะ โอเค แล้วถ้าตัวนี้เราเลือกไว้เป็นเอฟเฟกต์แล้ว นะครับ เราเลือกเป็นเอฟเฟกต์แล้วมันเยอะไปเนาะ เราจะเบาลง2 two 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 โอเค อันนี้ผม save ไว้แล้วกัน นะครับ save ไว้เป็นอันนี้เลย เป็นชื่อ user ชื่อ 50 เลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเหตุผลที่ผมเอาตัวนี้ไปไว้เบอร์ 2 เพราะว่า อันเนี้ยเราจะใส่พวก processing นะครับ เราจะใส่พวก processing อันนี้เยอะไปนิดนึง test test นะครับ โอเค เรามาดูอันนี้นะครับ เอฟเฟกต์1 เอฟเฟกต์1สมมุติว่า channel นี้เป็น channel ของนักร้องกันแล้วกันนะครับ ผมก็จะ edit เข้าไป เลือก type อีกทีหนึ่งครับ เลือกมานี่ครับ นี่ฮะ นี่ vocal enhance สมมุติว่าไมค์อันนี้เป็นนักร้องเราเลือกครับ เลือกเข้ามานะครับ ผมอันนี้ชอบ เลือกอันนี้ test แล้วทีนี้เรามาดูใส่เข้าไปแล้วนะครับ เรามาดู เอฟเฟกต์ 1 ครับ test 1 2 2 ปิด เอฟเฟกต์ ตัวเบอร์ reverb ทิ้งไปก่อน test 1 2 test 1 test 2 2 อันนี้ใส่ เอฟเฟกต์ ของ enhance มานะครับ ปิดครับ hello 1 2 2 2 เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นคอมเพรสเซอร์มันควรจะอยู่หน้า test 1 2 เสร็จแล้วเปิดตัว เบอร์ 2 ตามมาครับ test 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 2 อ๋อ 1 2 อันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เบอร์ 2 ผมจะกลับไปแก้เบอร์ 2 อันนี้ save ไว้ก่อน โอ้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  back ทีหนึ่ง เบอร์ 50 recall ออกกลับไปเลย กลับไปไม่ test 1 2 edit 50 reverb ตัวนี้ เมื่อกี้ตัวนี้ถูกแล้ว เราเลือกมา room ใช่ไหม
เมื่อกี้ขับนั่นแหละครับ
อ่าฮะ แล้วก็มาเลือก type นะครับ แล้วก็เลือกเข้าไป room edit test 1 2 มันเยอะไปเนาะ test 1 2 2 2 2 1 2 1 1 2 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 นะครับ มา balance ตรงนี้ฮะ 2 2 2 50 50 2 2 2 2 2 อ่ะ สวย save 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 โอเค ก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะครับ ครับ แล้วก็นี่คือการเลือกใช้เอฟเฟกของ Peavey FX2 16 Channel นะครับ น่าใช้มากเสียงดี แค่นี้ครับ สวัสดีครับ